สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะเพิ่มมาดู วิธีปลูกผักสลัดให้รากสวย แน่นอนครับเวลาปลูกผักสลัดผักสุขภาพดีไม่ดีดูที่รากนะครับ แล้วทีเนี้ยเราจะทำยังไงให้รากมันสวย รากสวยในที่นี้มันหมายถึงอะไรในส่วนของผมนะเดี๋ยวผมพามาดูครับว่า ปลูกยังไงให้รากมันฟูสวยมาดูครับ นี่ช่วงนี้ที่สวนมีต้นใหญ่นะ <laughs> ช่วงนี้ก็เก็บของตัวเองด้วยลูกสวนด้วยเนาะเดี๋ยวพามาดูรากผักสลัดดูตัวกรีนโอ๊กเนี่ย ฟูแบบนี้นี่ เดี๋ยวพามาดูมันฟูแค่ต้นใหญ่หรือเปล่า คอสไม่ต้องดูหรอกคอสยังไงมันก็สวยอ่ะ ตรงนี้แหละนี่ต้นไม่ค่อยใหญ่นะ ต้นอายุน้อยกว่าตรงนู้น4 วัน นี่เห็นไหมฮะมันจะฟูสวยออกมาอย่างนี้เลยนี่ฟู มาแบบนี้เป็นแค่นี้หรือเปล่า ดูกรีนโอ๊กฝั่งนี้ก็ได้ แต่ครั้นี้เป็นแพรเลย ถ้าผักอายุมากเนี่ยรากมันจะกร้านนะฮะมันจะไม่ใสๆสวยๆนี่นะ อุ้ยทับ ดูนี้หน่อย ฟูมาเลย การที่รากมันสวยแบบเนี้ยมันไม่ใช่เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้นะครับมันเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเล็ก เมื่อกี้ดูตรงนู้นหน่อยดูด้านข้างหน่อยนะ นี่ฮะ สวยสวยสวย มาดูครับถ้ารากสวยผักก็สวย มันเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเล็กที่เราปลูกนะครับ ปกติผมจะไม่อนุบาลต้นพันธุ์ผักสลัดนะครับ แต่ว่าชุดเนี้ยคือขึ้นช่ายผมเนี่ย มัน ทำไม่ทัน มันก็เลย เอาผักให้มาอนุบาล มาดูเริ่มตั้งแต่ไซส์นี้เห็นไหมฮะเนี่ยเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวจะไล่รุ่นให้ดูว่าเนี่ย มันสวยเพราะอะไร อย่างแรกปริมาณการใช้ปุ๋ยผมเติมปุ๋ยครั้งเดียวนะครับผมเติมตอนที่ผมลง กล่องแค่นั้นผมจะไม่มีการเติมซ้ำไม่มีการใช้ปุ๋ยทางใบ ก็จะ แค่นั้น รากเริ่มมาฮะเนี่ย ไล่รุ่นให้ดูเลย เดี๋ยวจะไปดูต้นเล็กที่อยู่โรงฝั่งนู้น นะ เรดโอ๊กจังหวะนี้อุ้ยนี่รากน่าจะสวยอยู่เพราะต้นสวย เรดโอ๊กรากไม่เท่าไหร่นะฮะ เพราะเรดโอ๊กก็โตช้ากว่า green oak ในรุ่นเดียวกัน มันจะเป็นอย่างนั้น cos ไม่ต้องดูหรอก cos ยังไงก็สวย เดี๋ยวมาดูต้นเล็ก แล้วจะพาไปดูต้นที่เริ่มปลูกเอ้ยไม่ใช่ต้นที่เพิ่งปลูก อันนี้รากเพิ่งมาเพราะเพิ่งลง มาเดี๋ยวพามาดูเลย มันต้องย้อนดูตั้งแต่แรกก็คือ ตั้งแต่ยังไงอะต้นพันธุ์ด้วยเดี๋ยวผมย้อนมาดูต้นพันธุ์ย้อนไปดู ถ้าไล่ต้นตั้งแต่แรกเพื่อนก็จะคิดว่ามันสวยอยู่แล้ว แต่ถ้าเราดูตั้งแต่ เขาเรียกอะไรนะแต่ละขั้นตอนเนี่ย รายละเอียดมันมี นี่โรงหน้าบ้านที่ชอบทำคลิป มาแวะดูหน่อยก็ได้ รากเป็นไง นี่รากก็เริ่มมาแล้วฮะ อันนี้ไม่เคยดูนะแบบมาสุ่มดูเลยเปิดไปรากไม่สวยนี่อายเลยนะครับ นี่รากก็เริ่มมาเนี่ย ทีเนี้ยการที่จะให้รากมันฟูสวยมันเริ่มตั้งแต่นู่นครับโรงนู้นเพราะโรงนู้นเพิ่งปลูกเสร็จ นี่ โอ้ยทำไมต้องทำทางให้มันยาวไกลยากลำบากตัวเองเนาะ นี่ครับขออธิบายตรงนี้แล้วกันมันสว่างมากเลยนะแดดเช้าเนี่ย นี่ฮะมันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ครับ ตอนที่เราปลูก ตอนที่ปลูกเนี่ยผมจะเติมน้ำเต็มกล่องเลย เนี่ยเทคนิคผมจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่า นี่ดูอย่างนี้นะผมไม่รู้ว่ามันย้อนแสงหรือเปล่าเพราะสายตาผมมันไม่เห็นในจอ โทรศัพท์ผมเลยเนี่ยเพราะเนี่ย แดดเช้า นี่ครับ คือถ้าเราเติมน้ำแค่ก้นฟองน้ำ รากมันก็จะออกมาแค่ข้างล่าง แต่ถ้าเราเติมเต็มอย่างนี้หน่อยรากมันก็จะมาในแค่ส่วนที่เขาโดนน้ำแต่ของผมดูร่องรอยของน้ำผมเติมน้ำขนาดนี้เลย เนี่ยน้ำจะอยู่ระดับนี้เพราะระดับมันติดอยู่ที่ถ้วยปลูกเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้หรอกว่าผมเติมน้ำน้อยกว่า คือผมจะเติมน้ำให้เต็มกล่องเลยแล้วก็ ดึงฟองน้ำลงให้มากที่สุดเห็นไหมฮะฟองน้ำผมจะลงมากที่สุดเลย เพื่อที่ฟองน้ำเนี่ยจะสัมผัสน้ำ ให้มากการที่เขาโดนน้ำมากเนี่ยชื้นมากรากก็จะออกตรงนั้นเยอะ ถ้าโดนแค่นี้รากก็ไปแค่ ตอนที่เรา ให้มันโดนน้ำรากก็จะออกมาตรงกลางแล้วก็บานเป็นเหมือนผีกระสือซึ่งมันไม่สวยแต่ถ้าเราเติมน้ำให้เต็มกล่องเนี่ยดูกล่องผมเนี่ยมันเต็มได้แค่นี้แหละ มันเต็มได้แค่นี้เนี่ยมันเต็มกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะปิดฝาไปมันล้นออก เนี่ยแค่นั้นครับเติมน้ำให้เต็ม อ้าวต้นผมหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยว แป๊บนึง อันนี้ก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลา เรา เรียกอะไรนะ เราเติมเรา เดี๋ยว โอ้ยเนาะ เวลาเราดึงฟองน้ำลงมากเกินไปเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยคือมันจะหลุดลงไปข้างล่างเลย ก็ดูหน่อยครับว่าอย่าให้มันต่ำเกินไปถ้าต่ำเกินไปมันจะหลุดเหมือนผมเมื่อกี้ ไปอย่าหลุดนะ เดี๋ยว ข้อดีของกล่องปลารุ่นใหม่เนี่ยมันหนามากเลยนะครับเวลาเจาะรูจะรู้เลยเนี่ยดูข้างในหนาอ้าวไปอีกแล้ว เดี๋ยวนะ ไม่ต้องใส่ลึกก็ได้ถ้างั้นน่ะ ผมใส่กลางแล้วกัน อยู่ไปก่อน เดี๋ยวมาดูอีกทีนึง เวลาหย่อนก็ต้องดูข้างล่างด้วยนะครับว่านี่รากมันจะพันอยู่อย่างนี้เห็นไหมเนี่ย แตะออกนิดนึงเรียบร้อยอยู่ไป แค่นี้ฮะ เติมน้ำให้เต็มก็ผมใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวครับ เฮ้ยเติมเต็มตั้งแต่ตรงนั้นหรือเพราะตรงนั้นหรือเปล่า นี่ก็เติมเต็มเหมือนกัน เติมเต็มหมดเลยฮะ นี่ เทคนิคอยู่ตรงนี้ฮะเติมน้ำให้เต็ม ทำให้ฟองน้ำสัมผัสน้ำให้มากที่สุด แล้วก็ แค่นี้ รากมันจะออกมาสวยเอง แต่ถ้าเราเติมน้ำไม่เต็ม ใส่น้ำน้อยเกินไปรากก็จะมาแบบผีกระสือแบบที่เราไม่ต้องการ ซึ่งรากตรงเนี้ย มันจะบ่งบอกถึงสุขภาพของผักสลัดเรา ถ้ารากสวย ผักก็จะฟูสวย ถ้ารากหยิกหงิกงอขี้ริ้วขี้เหร่ ผักก็จะมาตามสภาพรากนั่นแหละครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ